الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.
เมืองมาดีนะห์ หนึ่งในความประเสริฐก็คือเป็นเมืองแห่งชัยชนะ ส่วนหนึ่งจากความประเสริฐของนครมาดีนะห์ซึ่งปรากฏอยู่ในรายงานคำพูดของท่านนบีว่าเป็นเมืองที่มีชัยชนะเหนือเมืองอื่นทั้งหลาย หะดีษได้บันทึกในบุคอรีและมุสลิมท่านอบูฮุไรเราะห์กล่าวว่า นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอุมิรตุ บิกรญะตินตะกุลุลกุรอยะกูลูนยัสริบวะฮิยะมะดีนะห์นบีบอกว่า ฉันเนี่ยถูกใช้ให้อพยพไปยังตำบลหนึ่งซึ่งกินตำบลทั้งหลาย พวกเขาเรียกมันว่ายัสริบหรืออันมาดีนะห์ ในความหมายตรงนี้คำพูดของท่านรอซูลที่บอกว่ากินตำบลทั้งหลายมีการอธิบายว่าเป็นเมืองที่มีชัยเหนือเมืองอื่นทั้งหลาย เอาชนะตำบลต่างๆและอธิบายอีกว่าจะมีการนำทรัพย์เฉลย และทรัพย์สงครามที่ได้มาจากการทำ ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ มายังนครมาดีนะห์ ทั้งชัยชนะและทรัพย์สงครามนี้เกิดขึ้นจริงโดยเป็นเมืองที่มีชัยเหนือเมืองอื่นทั้งหลาย ดังที่นักเผยแพร่ผู้พัฒนาผู้พิชิตผู้บุกเบิก ที่ได้นำมวลชนออกจากความมืดสู่แสงสว่างด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทำให้ประชาชนทั้งหลายเข้ารับนับถือศาสนาของอัลลอฮ์และนำความดีทั้งหลายสู่ชาวโลกซึ่งมาจากนครมาดีนะห์ที่มีความจำเริญอันเป็นยุคของบรรพชนรุ่นแรกจากบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาท่านรอซูลุลลอฮ์และบรรดาคอลีฟะห์ผู้ปราดเปรื่อง บรรดาทรัพย์สงครามที่ถูกยึดมานั้นจะถูกส่งไปยังนครมาดีนะห์สภาพเช่นนี้ก็เกิดขึ้นจริงแล้วเพราะท่านนบีได้บอกถึงการที่ได้เอาทรัพย์คลังสมบัติของกิสรอแห่งอาณาจักรเปอร์เซียและไกเซอร์แห่งอาณาจักรโรมันนำมาใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์โดยได้มีการลำเลียงคลังสมบัติทั้งหมดมายังนครมาดีนะห์อันจำเริญและได้จัดการแบ่งสรรโดยน้ำมือคอลิฟะห์อุมัรบินค็อฏฏอบ
شريك لك.